วันนี้เราก็จะมาทำการดักกุ้งนะทุกคน ใส่มุ้งดักกุ้ง มาดูกัน มองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่มันคือมุ้งจาก Lazada ที่เราซื้อมานะ ซื้อมาจาก Lazada นะทุกคน อันละ 44 บาทนะทุกคน นี่ครับ ก็กางแบบนี้นะทุกคน แล้วเราก็มีหัวอาหารนะทุกคน หัวอาหารปลาดุกที่เขาแถมมานะ ก็เอามาใส่ไป วางไว้ตรงกลางแล้วกัน นี่ก็คือที่ที่เราจะใส่ ก็คือคลองลาดกระบังนะทุกคน เราจะใส่กันตรงนี้ละกัน มันจะมีคนขโมยของเราไปหรือเปล่าวะ หรือมันจะไหลไปกับน้ำหรือเปล่าวะ เชี่ยละ จะมีคนเห็นของเราไหมวะ ไม่กล้าลงนะน้ำมันมีปิง ต้องหาไม้ไผ่มาเสียบก่อน เดี๋ยวมันคนขโมยเอา เราจะทำยังไงถึงจะได้ไม้ไผ่ จะผูกตรงไหนดีวะ หัวอาหารไว้ยังไงดีวะ กลัวมันปลิวไปกับน้ำอะ เพราะน้ำมันก็ไหลนิดนึงนะ ทำไมหัวอาหารไม่จมอ่ะ หัวอาหารไม่จมอ่ะ ไอ้บ้านนี้มันก็ไม่จมด้วยทุกคน ผมจะทำยังไงกับมันดี เดี๋ยวผมก็จะล่ามไว้ตรงนี้ก่อน เชี่ยน้ำเข้าเรือแล้วทุกคน มันติดอะไรวะ มันจะมีคนเอาของเราไปหรือเปล่าวะ อีกอันหนึ่งเราก็จะไปใส่ตรงนู้นแล้วกัน จริงๆ แล้วต้องผูกไว้ใช่ปะ จะไปผูกตรงไหนดีวะ ไม่หัวอาหารไม่จมน้ำอ่ะ เอาอะไรไปผูกมันดีอ่ะ เหมือนว่าผมจะลำบากเหลือเกินนะ ในการขี่เรือเนี่ย ไม้ก็โคตรสั้น เอาไม้ทับไว้แล้วกัน หัวอาหารไม่จมนะ แต่ถ้าผมจะตกเรือทุกคน โอเค เราสำเร็จไปแล้วหนึ่งหลังนะทุกคน ใส่ไว้อย่างนี้แล้วก็จะมาดูตรงนี้นะ จะโอเคไหม คือเรือผมติดเกาะครับทุกคน ไอ้สัส เรือมันทำไมไม่ไปตามทางวะ นี่ก็คือหนึ่งอัน เรามาดูกันพรุ่งนี้นะ เหมือนมันจมน้ำว่ะ ต้องลากกันมาลึกๆ หน่อย ติดหนามอ่ะ เชี่ยเอ้ย ยังไม่ทันไรเลยติดหนามแล้ว หนามมาจากไหนวะ ตายห่าแล้ว ติดหนาม ติดหนามตะตีแล้ว โห แถวนี้เขาวางหนามไว้เยอะ เรียบร้อยแล้วผม เดี๋ยวเรามาดูกันพรุ่งนี้นะ